ใครมีปัญหาผมหงอกแต่ไม่อยากไปย้อมผมเพราะกลัวผมจะเสีย เดียก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่กลัวผมจะเสียไม่ว่าเดียมีปัญหาผมหงอก และเดียเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากเลยกลัวจะแพ้น้ำยาย้อมผม เดียเป็นคนทำงานหนักนะคะ มีความเครียดสูงทำให้ผมหงอก แต่วันนี้เดียเจอ solution แล้วนะคะ คือตัวนี้ค่ะ Catherine Mascara ปิดผมขาว มี สอง สีนะคะ อันนี้สีดำธรรมชาติ และสีน้ำตาลเข้มค่ะ บอกเลยนะคะว่าใช้ดีและใช้ง่ายมากเลยค่ะ
หน้าตาก็เหมือนมาสคาร่าขนตานี่แหละ ใช้ง่ายมาก ป้ายบริเวณที่ต้องการปกปิดผมขาว ตัวนี้ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอมโมเนียนะคะ ไม่ต้องกลัวจะแพ้ ตัวนี้สามารถบำรุงผมได้ด้วยนะ มี Butterfly Pea Extract ช่วยให้ผมเงางาม Ginseng Extract ช่วยชะลอผมหงอก และ Black Sesame Oil ลดการผมร่วง เล็กๆแบบนี้พกพาง่ายค่ะ